ปู่ฝันตัวใดครับงวดนี้ ฝันว่าจังใด
วันนี้วันที่วันแรกบ่ฝันวันที่สองยังค่อยฝัน ฝันว่าไปหว่านแหปึ๊บ หว่านแหก็มีเชือกดึงนำวันนี้โอ้มันก็ดึงแหเฮาไปดึงไปดึงไป ดึงไปพุ่นไปหอดฝั่งฝั่งพุ่นมันก็โผล่ขึ้นมันเป็นจระเข้ตัวบักใหญ่ซ้ำปี จระเข้ วันนี้โผล่ขึ้นมาจระเข้นั่นบ่แม่นจระเข้แล้ว มันกลายเป็นงัวบัดนี้
อืม
มาเป็นงัวงัวบ่แม่นบ่แม่นตัวเดียวมันแปดตัวไอ้เขาบอกว่าพุ่นตัวอยู่ทั้งพุ่นแปดตัวตัวเมียอยู่ทั้งพุ่นแปดตัว
อืม
บัดไอ้โผล่มาทางนี้ ไอ้โผล่จากจระเข้โผล่มาเป็นแปดตัวคือกัน แปดตัวมันก็แล่นไปหามันก็ไปหาไอ้ตัวเมียอยู่ข้างพุ่นไอ้แปดตัวอยู่ข้างพุ่น เขาว่าโอ้มันให้ปัญหากูแบบใดอีโนนี่ คือมันบ่ให้เลขกูเนาะกูจนไปให้เลยได้นี่คิดในใจ <laughs> มันจนไปให้เลยได้นี่ว่า ก็เลยตี
งัวงัวมีแปด
แปดเจ็ด
ก็เลยตีปัญหาไปตัวเดียวเลยแหละบ่บ่บ่เอาหลายแหละ ตีไปเลยแหละ เจ็ดเก้าแปดตัวเดียว
ไอ้จ
ตีแมวเจ็ดเก้าแปดตัวเดียวแหละ
ไอ้จจระเข้ก็เจ็ดครับ
นั่นแหละบ่ที่หลายหลายมันก็ยาม
เจ็ดเก้าแปดเนาะค่ะ
อืมตีเจ็ดเก้าแปดตัวเดียว
ตัวเดียว
อืม
แต่ไผสิตัดเล่นก็แล้วแต่
อืม
ครับ
เพราะเลขนี่มันอันตลอดปีตลอดชาติมาเป็นปีสองปีแล้วเก้าเก้าแปดนี่อันตลอด
เก้า
อืม
อัน
ทุกงวด
เจ็ดเก้าแปด
อันนี้เอาเจ็ดเก้าแปดเลย
แต่ว่าคือปู่เห็นในฝันคืองัวมีแปดจระเข้ก็มีแปด
จระเข้เอาที่ภาษาเขมรภาษานั้นมันก็เป็นเจ็ดนั่นแหละ
เจ็ด
เออแต่งัวมันก็
อ๋อ
โก้มันก็เป็นเก่า
เก้า
เก้า
เออ
งัว
ไอ้แปดโตนั่นก็คือแปดอยู่แล้วนี่
ครับเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
อืม พออยู่ปุ่นก็ว่านู่นตัวเมียอยู่ปุ่นมันแปดโต
อืม
แต่ไอ้นี่โผล่ขึ้นไปตัวตัวผู้แปดโตโผล่ขึ้นจระเข้โผล่มามันเป็นตัวผู้นี่มันคือมันไปหาตัวเมียทั้งผู้ทั้งแปดโตอีก มันไปเล่นไปหาตัวผู้มันก็
อืม แต่ว่า
แต่เขาตีลายโตมันก็ลายโต
ได้ว่าได้ว่าได้ว่านแหเนาะ อาจสิเลขที่เขาก็ได้ว่านแห
หว่านแหก็ได้แล้วเพราะว่าหว่านแห
ได้เลขเนาะว่านแห
ปู่ปู่ว่านแหนั่นได้ป้าบ่ครับ
มันบ่ได้ป้าแต่มันถือจระเข้นี่แหละที่มันดึงไป
อ๋อถือ
จระเข้
จระเข้
อ่า
เป็นคน
เลย
เขาก็ดึงเชือกเอาไว้มันก็ดึงเชือกเอาไปมันไปโผล่ปุ่น โอ้จระเข้บักใหญ่นึงไว้โตซ้ำพี่มัน
อ่า
โอ้ได้
หว่านแหก็บ่แม่นสิได้รางวัลใหญ่พู้น
อืม
ได้
เออ
แม่นเนาะ
ได้ใหญ่กว่าป้าอีกเด้
อือใหญ่
แข่เนาะตัว
นี่
เออ
ใหญ่เนาะ
ขนลุกเลย
วานแห
บอกว่าโอ้
ได้จระเข้
อืม
แต่ว่าจระเข้
มันถือ มันถืออยู่มันถือจระเข้มันไว้
ได้ทั้งงัวได้ทั้งจระเข้
ได้ได้จระเข้เพิ่นจระเข้ ได้จับจระเข้ขึ้นมาก็เป็นงัว
บ่ได้จับ
อืมได้จับ
โอ้
บ่ได้จับอยู่คนละฝาพุ่นอยู่ซ้ำแท่งน้ำพุ่นแล้วมันดึงเชือกเอาก็ดึงเชือกไปจังซี่เลย
เด้อ อ่า
อืม
พอมันดึงเชือกไม่มันแน่นนะยังมันดึงไปให้แต่ว่าโผล่ขึ้นมาโอ้ยทำจระเข้ตัวนี้พอจระเข้มันขึ้นปั๊บ
กลายเป็นงัว
วันนี้เปไปเป็นงัวบัดนี้
วัว
อืม
กลายเป็นงัวก็บอกพุ่นงัวตัวตัวเมียอยู่พุ่นแปดโต มันก็สิไปหาตัวพุ่นนะทั้งแปดโตมัน
อ่า
อืม ก็เป็นตีออกมารวมๆกันกับปูตีก็คือเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
แปด
เจ็ดเก้าแปดตัวเดียวนี่แหละบ่มีหยังดอกบ่บ่เอาหลายดอกก็ห้าสี่สี่ห้านี่แหละ
ค่ะตัวเดียว
อืม
สี่ห้า
ซ้ำนี่แหละบ่มีหยัง
ค่ะ
เลขหมู่นี้ถ้าปล่อยก็ปล่อยซะนี่ตั้งใจว่าสิบ่ปล่อยเลยเครียดมันว่าสิบ่ให้ไปนี่
สี่ห้า แล้วงวดนี้ต้องตามตัวเก่าวะครับปู
บ่อย่าไปตามมันยาม
เอาตัวใหม่ไปเลยเนาะ
อืมเอาตัวใหม่ไปเลย
เอาตัวใหม่เลยเนาะ
ตรงงวดเป๊ะๆไปเลยเนาะบ่ต้อง
อืม
โละ
ไปย้อนกลับงวดอื่น
บ่
อืม
งวดใด
ต้องไปคิดลงหลังโละทิม
ค่ะโละทีม
โละทิ่มเลยตัวนี้โละหมดเลย
งวดนี้คือปูให้ตรงงวดเจ็ดเก้าแปดกับห้าสี่
ห้าสี่
สี่ห้า
สี่ห้าอ่า
สี่ห้า
เจ็ดเก้าแปดกับสี่ห้า
พอตัวนี้ก็ฟันหมดก่อนก็ฝันเห็นรถนี่ขับเข้าไปบ้านเขาขับไปเข้าใต้ทุนบ้านเพิ่น
อ๋อ
อืม
โอ
ครับที่ไป
บ่มีหยังดอก
้
ที่มาที่ปู่ให้
ขับไปฮอดก็เลี้ยวกลับเลย
อืม
อืมเห็นว่าบ่มีหยังมีสี่ห้านี่แหละ
อืม
มันบ่มาห้าสี่
รถคันนี้บอกหลวงปู่
รถคันนี้
ปู่ปู่บอกว่ารถคันนี้มันทะเบียน
บัดนี้รถคันนี้ก็โดนเขาตำอีกเสียอีกจอดอยู่ไฟแดงมันขับมามันตำดากเฮาอีก
อืม
<laughs> ขับอยู่ไหนบ่มีเบรกบ่บ่มีตาบ่ไอ้คนติดไฟแดงเต็มไปหมดน่ะ
สี่ห้า
อ่า
เออมันมาตำเอา
แม่น
เดี๋ยวจะว่าย้อน
รถเก๋ง
แม่น
เอออันนี้เงียบเลยตั้งแต่เลขออกบ่มีไผโทรพอคนกูสิบ่ใช้โทรศัพท์แมวบ่ได้มา
จริงๆจริงๆทะเบียนรถปู่นะห้าสี่สามแต่ปู่
อืม
บอกว่าชอบสี่
ชอบสี่ห้า
อืม
ค่ะ
แต่ปู่บอกว่างวดที่แล้วรถรถรถปู่ไปทำอะไรนะคะปู่
ไปซ่อม
รถปู่ไปซ่อมบ่
อืม
หมด
งวดนี้ละนี่
คนนี้เพิ่งสอบเพิ่งเอามา
ถูกเขาชนท้าย
เพิ่งซ่อมนี่
ได้สองมื้อนี่
ถูกเขาชนท้ายเสียไปเก้าพัน
หลวงปู่ หลวงปู่มาฝันฝันอีก
อ่า
มาฝันอีก
แล้วก็มาฟันเกี่ยวกับรถอีก
ครับว่าครับไป
แมน
ค่าซ่อมนะครับเด้อค่าซ่อมรถ
เออ เก้าพัน
เก้าพันระวังเก้าศูนย์
แมนค่ะ
อืม
ทั้งถือชนทั้งฝันถึง
อืม
อืม
ค่ะก็อาจจะเกี่ยวกับรถเนาะ
อืม
งวดนี้
ครับเกี่ยวที่นี่ล่ะ
ค่ะถือเขาชนแล้ว
เนี่ย
รถตกน้ำทำไมโอ้ยฝันก่อน
ก็ยังมาฝันว่าได้ขี่อีก
อืมก็เหมือนกันเลย
งวดที่แล้ว
งวดงวดที่แล้วผมผมฝันก่อนฝันเห็นรถว่ารถผม
รถขาดเคิง
ลงลงคลอง
อืม
รถห่างหมดเลยขับก็บ่ได้น้ำมันขึ้นไฟลุกปึ๊บ
อืม
ตื่นเช้ามากอะ
ไปซ่อม
รถ
รถพังอะลี
รถเกียร์
อืม
ไปไปซ่อมรถไอ้เกน้ำมัน
น้ำมัน ได้แดง
หมดหมดเงินเก้าร้อยห้าสิบบาท
อืม
ออกตรง
มือมือไหนนะก่อนก่อนเลขออกมือหนึ่ง
ออก ก่อนวันเลขออก
ๆอืม
เลขออกเก้าศูนย์ห้า
อืม
โอ้ยแต่ว่าอันนี้ปูมาฝันแล้วก็รถมาเป็นอะลี
แม่น
อืม
ส้นส้นท้ายแต่ว่าหนาพัง
เสียเงินเก้าพัน
อืม
แมน
แต่ว่าทะเบียนรถทะเบียนรถที่ว่าใส่อยู่ก็หกห้าห้าเด้
แมน
อืม
หกห้าพอมาสองตัวของปูนี่ที่มาหาสี่สี่หาหรือว่ามาสองตัวกันนะ
มาสองโตบ่มาหลายโตดอกมา
แมน
อืม
สองโตมา
ปู
ใส่ศูนย์นำตัวหนึ่งบ่
ปูเลือกเอาสี่หา
สี่ห้า
ค่ะ
อืม
ปู่มักสี่ห้า
สี่ห้าเก้าศูนย์
รถห้าสี่สามแต่ปูเลือกสี่ห้า
อืม
ให้ปู่เขียนให้อีกแล้วใช้กระดาษเขียนให้อีก
เออ
ค่ะเขียนของงวดนี้ให้แน่ค่ะปูปูเอาตัวใดแน่ค่ะเลขปูนี่เข้าสามตัวตรงๆเมื่อหลายงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ โทษที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็
ค่ะ
ก็เข้า
ขอสามตัวหลังแต่ว่ามัน
แมนค่ะ
มันขึ้นไปข้างบนนะ
แม่น
แมน
แต่ถ้าไล่เบิ่งดีๆ
ศูนย์เจ็ดเพราะว่ามีคนถือน้ำปูอยู่
แมนค่ะ
ของของปู
มีคนเมียนมาอยู่เนาะ
ถือ
ถือถือ
ศูนย์เจ็ดแล้วก็สามตัวแต่มันเคลื่อน
แมนค่ะถ้าเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะปูบอกว่างวดนี้ตรงงวดเป๊ะ
ช่วยแค่สองหาง เจ็ดเก้าแปดกับสี่ห้า
ส่วนมากก็บ่เคยให้หลายดอกหมดที่ผ่านมาเลยก็ว่าเอาตัวเก่านำก็เลยมัน
มันหลายๆอันนี้เอาแน่นๆเลย
มันก็เลยหลายตัว หลัง จังซี่แหละให้เลขตลอดปีตลอดชาติ
นะครับ
บ่เคยให้เลข
เจ็ด
อันนี้เห็นเขาเห็นเขียนเลขให้
เก้าแปด หรือสี่ห้า
ทีละสามสี่หางก็มีโอ้ยมันหลายโพดเขียนจังซี่เฮาก็ตึกทุกงวดที่เราก็เขียนซ้ำ
ปูปูให้ซ้ำนี่แต่ก็ระวังนะครับเด้อเจ็ดเก้าแปดกับสี่ห้าเจ็ดเจ็ดหัวเพิ่นคือหัวพญานาคเลย
ค่ะ
หรือเอาเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าแปดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิใส่ให้นำว่าทะเบียนรถปูคือห้าสี่สาม
เออ
ค่ะ ระวังไว้เนาะ
เจ็ดเก้าแปดสี่ห้าแต่ว่าอันนี้ตาเฮาสิไปกลับเองนะเป็นหนึ่งเก้าแปดหรือหนึ่งหกแปดเนาะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็มี
ค่าซ่อม
เก้าพัน
เก้าพันหรือเก้าศูนย์โอเค
เก้าศูนย์ค่ะ ทะเบียนรถห้าสี่สามเนาะค่ะซ่อมหมดเก้าพัน อันนี้คือเลขที่ปู่เขียนให้เนาะค่ะเจ็ดเก้าแปดกับสี่ห้านี่คือที่ปู่ฝันที่ปู่มักเนาะค่ะส่วนอันเพิ่มเติมคำเกี่ยวเขียนลงให้ต่างหากเนาะค่ะ อันนี้ปู่เขียนให้เนาะค่ะขอให้มาสามตัวตรงๆอีกเนาะค่ะเพื่อสิได้ซอยขาสมรถปู่เนาะ ค่ะ
ระวังเด้อนั่นเด้อ
แล้วก็เลขผมเคยให้ไว้อยู่เด้เจ็ดแปดเก้า
แม่นงวดนั้นเนาะ
เคยให้ไว้อยู่เด้
มันเข้าเจ็ดเก้าเลยตอนนั้นเนาะ
แม่น ครับ เลขที่ปู่เขียนให้ครับผม
ระวังมันมันเบี่ยงขึ้นคือคือทุกงวดเด้
ครับ
เบี่ยงขึ้นทุกงวดคือมันจะเป็น
ปู่ให้นี่ครับ
เก้าแปดห้า
เจ็ด
แม่น
เก้าแปดครับผมแล้วก็สี่ห้าครับ ปู่ให้ครับงวดวันที่สิบหกมีนาหกห้าครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมงวดที่แล้วกับเขาครับปู่เขียนให้เจ็ดสองศูนย์
ปูเลขปูนี่เข้ามาบ่ต่ำกว่าห้างวดแล้วค่ะ
นะครับ
อืม
แมนครับ
สามโตทั้งนั้น
อืม
ค่ะบ่ต่ำกว่าห้างวดละ
นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ค่ะ
บ่าวหนองก็เคยให้ไว้อยู่เด้เจ็ดแปดเก้าบ่าวหนองยังบ่ถิ่มได้เจ็ดแปดเก้านี่
ค่ะ
บ่าวหนองยังนำอยู่
ค่ะ
ก็มาตรงกับเลขปู่อีกครับงวดนี้
ค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเด้องวดนี้
อันนี้คือ
เปิดกระเป๋ารอเลย
สิบหกมีนาหกห้าเนาะค่ะ
แมนครับสิบหกมีนาหกห้าครับ
แนวทางของ ฟันปูเนาะ
แมนฝันปูครับผม
ค่ะ
ให้เบิ่งใหม่นะเดี๋ยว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 สิบอกว่าสองงวดที่ผ่านมาที่ที่ของปู
อืม
ออกแบบแปลกๆออกออกไหนเด้อเดี๋ยวเด้อ เด้อ เก้าแปดห้ามันจะมาเลยล็อกอันนี้นะจะมาล็อกนี่นะ
อ
นี่นี่มันเคืยมาล็อกนี่นะนี่
ม
นี่ เก้าแปดห้านี่ ของตัวโตได้ ห้าหกแปด
แม่น
ห้าหกแปดมานี่ ห้าหกแปดห้าเก้าแปดเลยตัวโตได้
ค่ะ
ห้าเก้าเจ็ดออกแล้วนะครับเหลือเหลืออาจจะเป็นห้าเก้าแปด
แม่นค่ะ
<laughs> แต่ของปูอย่าไปกลับ
อืม
ของของปูนี่บ่เคยกลับ
ตรงๆปูบอก
แมน
แต่ว่าหมายถึงว่าเลขของเราบ่ต้องไปกลับนะอาจจะสลับตัว
ค่ะ
สลับตัว
อ่า
ถ้าว่ามาเก้าแปดห้านี่เซ็ตพี่น้องแท้เรามักแปดห้าห้าแปด
เออ เออ
<laughs>
<laughs> เซ็ตพี่น้อง
งวดนี้บ่แน่ครับลองพิจารณาเบิ่งนะ
ค่ะ ค่ะ มันมันค่ะสิบหกมีนาหกห้าค่ะ
มันบ่เคยออกโดนเลยได้นี่คนใด
หลวงปู่
ค่ะ
สี่ห้าบ่เคยออกโดนเลย
แต่ว่าหกหกแปดออกมามันสองเดือนที่แล้ว
หกแปดมันออกดูหกแปด
ครับ
ไอ้ก่อนปีใหม่ไงออกหกแปด
อืม
ของของตัวตัวห้า
อ่า
เออ
หกแปด
ก็โต
ช่วงที่เขาไปซื้อฝันเห็นหลวงพ่อพุธนั่นแหละหกแปด
ศูนย์หกแปด
อ่าที่ว่าหลวงปู่ซื้อลอตเตอรี่มาหลายงวดนี่บ่ออกมาออกงวดต่อ
นี่ ซื้อบัตร มา
มามาออกสามตัวศูนย์หกแปด
มา <laughs> ที่หลวงปู่ไปหาซื้ออยู่วัด
หลวงปู่นอนไหนครับนอนนี่บ่ครับ
นอนอยู่พุ่นสองคืน มามัน
อืม
อ๋อ
นี่คืนหนึ่งแล้วมาฝัน
อ๋อก็เลยไปพูน
คืนแรกก็นอนอยู่พุ่นวันที่หนึ่ง
ย้าย
อ๋อ
วันที่สองมานอนอยู่นี่ก็เลยฝัน
ไปพุ่น
อ๋อ
อ๋อ
ฝันก็ไปนอนอยู่ตรงประตูนั่นแหละไม่ได้นอนข้างในนี่ในห้องดอก
ค่ะ
ครับ
มันร้อนเลยเอาอันนั้นไปคลุมนอนอยู่นั่น อืม